ต่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่แล้วมาจบถิงกสินในด้านของทานที่สามตอนนี้ก็มาพูดกันเึงฌานที่สี่มารมจิตทรงเรงฌานที่สามแนบสนิทมีอารมณ์ดีแล้วที่ก็ก้าวขึ้นเรงฌานที่สี่สำหรับฌานที่สี่นี่จงรู้อารมณ์ไปด้วยอารมณ์นี่เหมือนกัน อารมณ์ชานี่จะเป็นกาสินนี่จะเป็นกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตามให้ทราบว่ามีอารมณ์เสมอกันอย่างเดียวกันไม่มีอะไรแตกต่างกันต่างกันแต่เพียงว่าจริยาหรืออาการของกรรมฐานกองนั้นๆมีประรบอะไรเป็นสําคัญเท่านั้นเองเมื่อจิตก้าวเข้าทั้งชาดีสี 4, ตอนนี้ความสวยสดงดงามของกาสินจะมีมากขึ้น ความจับใจในรมณจะมีมากขึ้นตอนชาลีสามจิตเยวจะกายมากจนกะทั่งมีความสัมผัสท,ทางประสาทรู้เกือบจะไม่รู้สึกเธอมีลมน้อยติมทีแล้วก็มีการสัมผัสจากประสาทหูน้อยมากแม้แต่เสียงดังเครื่องกระเยเสียงอะไรทั้งหมดได้ยินเพียงแว่วๆเท่านั้นตอนนี้ไม่ยืนไหมยครารทำหูดับ ถ้าทำอาการประสาทดับความจริงเรื่องของทางร่างกายนี้เป็นโรงจกักกลมันจะมีความรู้สึกอยู่เป็นปกติมันจะทํางานของมันตามปกติมันไม่ได้หยุดงานถ้ามีความว่าร่างกายหยุดงานแล้วก็ผิดจากคนในร่างกายถ้าหยุดงานเมื่อไรร่างกายมันก็สลายตัวพังเหมือน,นั้นก็ต้องเป็นอันว่า เราต้องมีความรับรู้รู้สึกประสมอว่าตอนนี้จิตมันแยกออกจากกายจิตคือไม่รับทราบเรื่องของประสาทมากขึ้นมาถึงฌานที่สีน่นี้จิตกระ,ระสาทแยกกันเด็ดขาดไม่รับทราบเรื่องราวของประสาททั้งหมดการสัมผัสใดๆใ,ในเรื่องประสาทจะไม่มีสําหรับจิตบางทีถ้าอย่คิดว่าไม่ตายไปเลยเลย รับทราบว่าจิตเนี่ยมันยังอยู่ในร่างกายมันยังไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าว่าจิตมันไม่รับทราบทาไม่รู้ไม่ชี้เหมือนกับคนที่นั่งอยู่ภาคพื้นดินถ้าเรามีบ้านมีอาคารมีเสาสูงพื้นข้างบนเป็นบ้านชั้นเดียวถ้าเราอยู่บนบ้านถ้าลมพัดมาหนักหนักบ้านวันไหวเรารู้นสมมติว่าเรามานั่งเสื้อใต้ถุนบ้าน นั่งนี่พื้นบันดินถ้าลมพัดหนักสักเท่าไรก็ตามเราไม่รู้สึกว่าสะเทือนแต่ความจริงเราก็ยังไม่ไปพ้นจากบ้านเราอยู่ในบ้านหรือมีอาการในอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่ในบ้านนอนหลับสนิทบ้านวันไหวส่งเสียงเอะอะคกลงครามเท่าไรก็ตามขณะที่หลับสนิทเราไม่ได้ยินเสียงเราไม่รู้ความวันไหวของบ้าน แต่ได้ว่าเราก็ยังนอนอยู่ที่นั่นในบ้านเราไม่ได้ไปไหนข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้กําลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เข้าถึงชาญนสี่ก็เหมือนกันมีความรู้สังเกตได้ไง,ง่ายๆอยู่สองอย่างสำหรับภาพกระสินนั้นไม่ต้องห่วงแพรวๆสวยสดงดงามมีจิตทรงตัวมีอารมณ์โพรงเหมือนกระแสงสว่างมากๆภา,า,า,ายในจิต มีความรู้สึกมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกอย่างไม่ใช่าการหลับจิตที่เข้าถึงฌานในจงอย่าคิดว่าหลับไม่ใช่หลับจิตมีสติสัมปชัญญะดีทุกอย่างแต่ว่าไม่รับทราบเรื่องของกายตอนนี้พอจะเริ่มความเข้าใจได้อย่างแม้แต่ลมให้ใจเข้าออกที่ให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่เราก็ไม่รับทราบ ในเมื่อเราไม่รับทราบเรื่องของกายทั้งหมดมารมมันก็เป็นสุขอย่างนี้เขาเรียกว่านิรามิตสุขไม่ใย่สามิตสุขเหมือนเมื่อสมัยที่ทรงปีติคือชานทีสองหรือว่าชานทีสามชาทีสองยังมีปีติฌานทีสามยังมีสุขสุขตัวนั้นก็เป็นนิรามิตสุขเหมือนกันแต่ก็ยังไม่สงบสงัดถ้ากับความสุขที่ปราศจากการสัมผัสทั้งหมด นี่ต้องเรียกว่าเป็นนิราไมธาศกเป็นพิเศษจะพูดยังไงดีพูดว่าเป็นอพยากิดดีไหมคือไม่รับทั้งซ้ายไม่รับทั้งขวาอย่างนี้ดีกว่าถูกต้องกว่าคือก็อาการของความทุกข์ความรู้สึกของความทุกข์ก็ไม่รับความรู้สึกของความสุขที่มีการสัมผัสอารมณ์ก็ไม่รับมีอารมณ์เฉยเชิงอัด ถ้ามีอาการโปรง่งมีสภาพเตือนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นอาการของชานที่สี่มาพอถึงชานที่สี่นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะต้องฝึกฝนกับสินแนวสมาธิจิตให้ทรงตัวจริงๆนี่นี่่าจบรูปฌานการทรงตัวก็ตามที่กล่าวมาแล้วนี่แบบว่ากันทุกดีดียาบท แล้วก็วกทุกสถานที่ไม่ว่าสภาวะเท่นใดสถานที่เช่นใดจะมีอาการอย่างใรของกายกายจะเจ็บจะป่วยจะเมื่อยจะล้าจะอะไรก็ตามคำอ้างข้อนี้ไม่มีสำหรับผู้สรงฌานในขณะที่เราต้องการจะเข้าฌานเมื่อไรมันต้องเข้าได้ทันทีเพราะอย่าลืมข้อนี้นะกำลังใจต้องมีความเข้มแข็ง ทุกอาการทุกอดียาบทของร่างกายใช้ได้ทุกขนะแล้วก็จะทรงเวลานานเท่าไรก็ได้ตามอัิยาัยเรื่องทรงนานของฌานสี่มีความสําคัญเพราะเราจะก้าวอารมณ์เข้าไปสู่อรูปฌานแล้วตอนนี้สําหรับฌานนี้จบเจบรูปฌานแต่ว่าเมื่อจบไปจะเป็นเลิกไม่ได้รูปฌานนี่คือว่าฌานโลกีอย่าคิดว่าเราได้ฌานแล้วก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ระวังในการเจริญกสิณอารมณ์รู้มันย่อมปรากฏถ้าทรงฌานแบบนี้ได้แค่คล่องอารมณ์รู้มันปรากฏถึงเราไม่อยากจะรู้มันก็จะรู้ได้แต่ก็ไม่เสมอกันไปเพราะว่าพระพุทธโคสาจารย์ที่รจนาวัพิสุทธิมักท่านบอกว่าคนที่ได้ฌานสี่พันคนจะได้ทิพยิคุยานสักหนึ่งคนก็แสนยาก แต่สาหรับอาตมาเองมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีอิทธิบาทสี่ครบทนเรื่องที่ปยิจาุญามันก็กล้วยสุกเป็นของที่มีอะไรไม่หนักสําหรับจิตของเราในเมื่อจิตเราทรงฌานพร้อมในอิทธิบาททั้งสี่ประการคําว่าไม่สําเร็จผลที่เราต้องการไม่มีนี่อาตมาไม่ได้พูดเอง ไม่ด้สร้างกาเองความรู้นี้เป็นความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าคุณเครื่องที่ให้สําเร็จความประสงค์ทุกอย่างเรียกว่าอิทิบาทสีคือชั้นทะความพอใจวิริยะมีความเพียรจิตตะมีจิตใจจดจอ่อบิมังสาใช้ปัญญาเป็นเครื่องไข่โคลนในเมื่อเข้าถึงชานสีได้แล้วมัดชา้นสีให้อยู่กับคิด อารมณ์ที่เราต้องการจริงๆก็คือฌานสี่เป็นสำคัญทรงมันไว้ตลอดเวลาตื่นนอนขึ้นมาใหม่ๆยังไม่ออกทรงฌานสี่ให้มันเต็มระดับจนกว่าเวลาที่เราต้องการอย่าลุกไปทำงานเมื่อจะไปทำงานเราก็อย่าทิ้งอย่าทิ้งฌานอย่างเลวที่สุดจิตจับไว้ในอุปจารสมาธิในระหว่างที่คุยกับเพื่อนและในระหว่างที่ทำงาน พอว่างงานว่างจากการคุยกับเพื่อนปรารกกับเพื่อนหร้วสัมผัสกับคนจิตอย่างน้อยจัดจิตทรงฌานสี่ขึ้นเร็วที่สุดก็ให้ทรงปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งและฌานที่สองไว้ขึ้นชี่ว่าฌานนี้เราจะจะไม่ยอมให้ว่างจากจิตเลยในขณะที่เราตื่นอยู่ไหวไหมต้องไหว เพราะเราจะเป็นพระอระหันต์บริสมิทายานนี่มันต้องไหมคือกิเลสแต่มันมีอาตมาก็ยังมีกิเลสกิเลสเวลานี้ก็คือกิเลสฟุง้งบันทึกเสียงบรรจุค,ความรู้ในพระพุทธศาสนาเพื่อบรรดาทพระพุทธบริษัทอย่างนี้เราจะเรียกว่ากิเลสก็ได้ กิเลสตัวไหนกิเลสตัวอยากให้ท่าน a หลายมีความเข้าใจในวธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ได้ว่าการบันทึกหรือการทำหนังสือนี่ก็ยังไม่รับรองว่าจะมีความรู้ครบถ้วนพ้าตมาเองมีความรู้ไม่ครบถ้วนในพระพุทธศาสนาแต่เป็นเพียงว่าได้เคยศึกษามาในกรรมาฐานสี่สิบ เคยศึกษามาในมหาคฏิปทานสูตรสองอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นหลักของจิตศึกษามาพอสมควรพอมีความเข้าใจอยู่บ้างฉะนั้นคำแนะนำใดๆที่อาตมาแนะนำไปไม่ใช่เป็นเรื่องความสามารถของอาตมาทั้งหมดเป็นความสามารถของวบรรดาพระพุทธสาวกบ้างเป็นความสามารถของครูบาอาจารย์บ้าง เป็นความสามารถของเพื่อนที่ร่วมการปฏิบัติบ้างเอามารวมกันและอธิบายให้มันได้ท่านอั่งหลายฟังตอนนี้เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วทรงตัวดีอย่าลืมต้องให้ทรงตัวที่จริงๆใช้อารมณ์กสินจับภาพกระสินเมื่อไรก็ได้เราก็มาเริ่มอารมณ์ฌานกันต่อไป ในช่วงนี้ที่เราจะปฏิบัติเพื่อรูประชานเพื่อเป็นอรหันปฏิสัมมิทายานก็จงอย่าไปยุ่งกับเรื่องเขวิชาสามพิญญาหกอย่าไปยุ่งกับแสงสีและการรู้ต่างๆเมื่ออยากจะรู้ก็รู้ไปแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางลุตต่อไปถ้าหันไปเล่นกับความรู้ในด้านของทิพยุขยิญาณ คือสามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมได้และไปยุ่งกับเรื่องความเกิดความตายของคนคนที่มาเกิดสัตว์ที่มาเกิดมาจากไหนเรารู้ได้หมดตายแล้วไปไหนเรารู้ได้หมดแล้วก็ไปยุ่งกับอารู้อารมณ์ของจิตของตัวและอารมณ์จิตของบุคคลอื่นว่าอารมณ์จิตของตัวในคนจะรู้แต่อารมณ์จิตของบุนคคลอื่นอย่าไปรู้ ไปรู้เข้าวมัยุ่งมันไม่ใช่ภาระของเรามันเป็นความดีความชั่วอะไรของเขาก็ไม่เรื่องของเขานปุเพนิวาสานุสติยานการรู้เรื่องการถอยหลังชาติต่างๆของเราน,นี่คนแต่ว่าเย็นหลงก้าวหน้ากระสินต่อไปอติตังสยานาน,านาคตังสยานรู้เรื่องราวนอะดีตของบุคคลนวตัตุเรารู้เรื่องราวข,าาของอนาคตของบุคคลนวัตุและของเรา ของเราคนแต่อย่าฟุง้งเขาบุคคลอื่นอย่ายุง่งอย่าากรรมตายายคนและสัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขความทุกข์เพราะอะไรเป็นเหตุเรื่องของชาวบ้านอย่ายุง่งในเรื่องของตัวคนยุง่งยุ่งแล้วอย่าฟุง้งอย่าติดเมื่อยุ่งแล้วก็ใช่อารมณ์ยอมรับนับถือกฎของกรรมจิตใจมันก็มีความสุข เวลาเราเจริญฌานได้เต็มที่ได้สมาบัตแปดแล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ในแบบสบายๆต่อทีนี้ไปก็มาจับอารูปฌานว่าอารูปฌานนี้ต้องมีกระสินเป็นภาคพื้นถ้าไม่มีกระสินเป็นภาคพื้นแล้วท่านไม่มีโอกาสจะศึกษาอารูปฌานได้อารูปฌานก็คือทรงอยู่ในฌานสี่นั่นเองไม่มีฌานห้าฌานหกฌานเจ็ดฌานแปด แต่ว่าที่เรียกเป็นสมาบัตแปดก็เพราะว่าสรูปะสมาบัติที่สมาบัติที่ยึดรูปเป็นสําคัญสี่แล้วก็สมาบัติที่ไม่ยึดรูปเป็นสําคัญสี่รวมไป,ปสมาบัตแปดแต่ฌานมันก็มีแค่สี่ฌานที่ใช้กันส่วนมากก็เป็นรูปฌานเวลาที่จะตายก็ใช้รูปฌานออกถอนตัวออกจากกาย ไม่ได้ใช่อรูปฌานถ้าใช่อรูปฌานไปเป็นอรูปภกรมไม่เป็นเรื่ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนดีพระรังกัก็ท่านหลายคนดีที่ท่านนินพานที่ได้ตั้งแต่ฌานสี่ขึ้นไปท่านมาออกจากฌานสี่ที่สมเด็จพระมหามุนีคลายไปเรือเดินเรื่อยไปถึงฌานแปดแล้วมาหยุดอยู่แค่ฌานสี่ในรูปฌาน คือเข้าอารูปจบเป็นสมาบัติแปดแล้วมาอยู่แค่สมาบัติสี่ส่วนรูปฌปานนี้ออกตรงนี้ยังไงยังไงก็ตามเป็นรูปฌปานก็ดีอรูปฌปานก็ดีก็มีกําลังเท่ากันตอนนี้ก็ไม่ต้องนั่งทีมบายอันดับแรกแล้วก็จับอรูปฌานต้นคือหนึ K ่งอากาสานันจายตะนะวิธีจับค่อยจับยังไงเอาภาพกระสินทรงตัวขึ้นก่อน ดูภาพกระสินตอนนี้มันคล่องแล้วนี่ไม่มีอะไรลำบากนึกภาพภาพกระสินปรากฏจีก,กำหนดคอยภาพกระสินนี่หายไปเพราะภาพกระสินยังจัดเป็นรูปถ้าเรายังติดอยู่ในรูปอยู่เพียงใดเราก็มีความสุขแล้วก็มีความทุกข์เรามีความหิวเรามีความกระหายเรามีความร,าร้อนเรามีความลำบากกายลำบากใจ เรื่องในการสัมผัสใดๆก็ตามทีก็เพราะรูปกายนี่เป็นสําคัญท่านที่เจริญอรูปฌานสําหรับพรหมพราหม์นั้นก็เพราะเกลียดในรูปเพราะเห็นว่าการมีรูปมันเป็นปัจจัยของความทุกข์การมีรูปไม่ใช่เป็นปัจจัยของความสุขความทุกข์ต่างๆมันเกิดมาจากรูปยังได้หาทางหนีรูปเสียเราไม่ต้องการรูปต่อไปในเมื่อเราไม่มีรูปแล้วความหนาวมันจะไป,ไป,ไป,ไปชนกับใคร ความร้อนจะชนกับใครมันก็ชนรูปเราไม่มีรูปด้วมันก็ไม่ชนความหิวความกระหายความป่วยไขย้มาสบายการแก่การตายมันน่าใสรูปทั้งนั้นรูปมันเป็นแต่จิตมันไม่ได้เป็นนี้ท่านยิงเกลียดในรูปันเสียทั้งหมดไม่ว่ารูปอะไรทั้งหมดท่านไม่สนใจยิงหาทางว่าทำยังไงเราจริงจะไม่มีรูปก็ไปยึดอารมณ์ว่า มนโนปุภังคมาธรรมามโนเศรษฐามนโนมยาทำทั้งหลายมีใจไปหุนนาดมีใจประเสริฐสุดสําเร็จได้ใจนี่การที่เราจะไม่มีรูปเราก็ต้องใช้ใจไม่ติดในรูปรูปใบชานี่ใกล้วิปัสนาญาณมากคลิกแผลบเดียวขยับนิดเดียวเข้าชนวิปัสนาญาณเลยวันนี้จะว่าถึงอาการสารนันจายตนะ เมื่อตั้งภาพกระสินขึ้นแล้วเพิ่อภาพกระสินให้หายไปมีความรู้สึกในใจว่าเราต้องการอากาศคิดว่าอากาศนี่หาที่สุดมีได้ตามแบบมันกว้างใหญ่ไพศาลท่านบอกว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดมีได้แล้วก็พิจารณาว่าอากาศโศอากาศโศแต่ด้ว่าแต่มาคิดว่าถ้าเล่นตามนี้แล้วก็มันก็แบบเจริญกรรมฐานธรรมดา คือไม่มีความสําคัญอะไรมากถ้าาดะคิดกันไปทีตามด้านของการปฏิบัติเมื่อกี้นี้พูดข้างด้านปริยัตในด้านการปฏิบัติเขาก็ทํากันอย่างนี้ทว่าอารมณ์จิตของเรามองเห็นอากาศเป็นสภาพว่างชั้นใดก็มีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่ไม่ชามันก็สลายไปมันก็มีสภาพว่างและเราก็ไม่ต้องการในร่างกายของเราเสียทั้งหมด ไอสภาพที่เป็นตัวเป็นตนอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปอีกเราจะมีสภาพเมื่อากายคือจิตที่รอยอยู่ในอากาศเฉยๆจะไม่มีขั้นห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าการง่ายๆก็คือรูปรูปกายนี้จะไม่มีอาการทรงตัวไม่ปรากฏอีกสำหรับเรา ดวงจิตดวงนี้จะไม่จับรูปใดๆสมดจะเป็นรูปของสัตว์ใจฉันก็ดีรูปของคนก็ดีรูปของเทวดาก็ดีรูปของพหมก็ดีไม่ต้องการเรามีความต้องการอย่างเดียวคืออยู่เฉยๆหน้าอากาศจิตนี้ทรงให้เป็นเอกกตารมณ์กเกวเบคารมของฌานสี่ลืมบอกไปว่าฌานสี่นั้นมีอารมณ์อยู่สอง คือว่าเอกคตาลมมีอารมณ์เป็นหนึ่งจับในภาพของสมาธิเขาว่าสินโดยเฉพาะแล้วก็แถมโอเบคาลงมาวางเฉยไม่ต้องการสิ่งใดใดไม่ต้องการการสัมผัสใดใดทั้งหมดไม่รู้เรื่องของการสัมผัสยุงจะกินลิ้นแยกัดไม่มีไม่รู้เรื่องใครพูดใครจาไม่รู้เรื่องลมให้ใจเข้าออกก็ไม่รู้เรื่อง แต่หากว่าท่านจะถามแม่แบบว่าถ้าถึงชาญสี่แล้วท่านดีทรงชาญถึงชาญสูงยุงกินลิงกัดไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่ท้าถามว่าโารคไข้เลือดออกโรคไข้เมอรเรียมันไม่เป็นเลยก็ต้องตอบว่าไม่เป็นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะยุงมันไม่กินลินมันไม่กัดเจ้ายุยงเจ้าลินนี่มันเห็นเรามีสภาพเป็นคนตาย อวัยวะในร่างกายในเมื่อจิตไม่ใช้มันมันก็ทำงานน้อยมันก็เครื่องยนต์ที่วิ่งฟรีเฉยๆมันไม่มีความหนักมันก็วิ่งเบาๆเพราะที่จะทรงตัวเขามันได้เท่านั้นกําลังกายมันไม่หนักเลือดมันก็ไหลช้าเกินไปกําลังกายทุกส่วนมีความสุขเพราะมันไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนี่เมื่อเลือดไหลช้าเกินไปความไหลของเลือดช้าเจ้ายุงมันก็โดดไมไม่ไม่พอกิน รวมความว่าท่านที่ทรงฌานสี่อยู่หรือฌานสามขอยืนยันปรโยงไม่กินแน่ถามว่าเอามาจากตำราไหนอันนี้บอกไม่ใช่ตำราจากคนที่เขาทำได้แล้วอะไรสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาที่จะคุยกันก็นกนหมดสปแล้วในตอนนี้ก็ขอ,อยุติไว้ต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสว์สที่พัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี